นะคะเราก็จะมาถ่ายรูปแบบว่าเบลเบลพี่น้อง
ถ้าอยู่ตู่
<laughs> ถ่ายยูทูบ
พี่เอ
เราจะมาถ่าย เราจะมาถ่ายรูปแบบยายเพลงนะคะ
ถ่ายรูปกัน ยังขาดมีเอกกับพี่ต่อไม่พี่สอง
ล่าสุดส่วนถ่ายรูปด้วยค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นเซตแบลนะครับพี่โนพี่น้องสอนเงินลูกเราถ่ายไปเลย
ฮัลโหล สอดใช่ละ
เมื่อไหร่สองอันบอก
เดินคนละอัน
เลิศฟิลเบลนะคะสวยบอก
สวยอยู่นี่เขาแต่พวกนี้ล่ะ
ไอ้มันสวยเลยอีเว่มันได้อยู่เด้
น่ารักอยู่อ่ะ
ได้มากถ่ายรูปคู่กับลูกสาวนะคะวันนี้ก็เป็น feel แบบเป็น feel อย่างเล่นพี่น้อง
บอมันมานั่งว่างกันไม่ไปงานนะคะแบบมันไม่ไปงานกันแบบผ่อนคลายพักผ่อนทำอะไรที่
นี่เลย แบลเบลทำไมที่แบลเบลกัน
อุ้ยคุณแต่มันก็สวยเลย
สวยอยู่ไอชอบอยู่เอาเอาเก็บไว้ด้วยคนผู้ใดเยี่ยเสียแสดงว่าผู้ผู้นั้นมาหักเลย
แล้วมันจะ มาหากัน แม่เอาไป
เอามาอันนึงก็แล้วกันคนละอันก็
ให้หนึ่งงานกันละกัน อุ้ยคุณแต่มันสวยอยู่เลย
จบ อืมเอาโพสลงกันเอาโพสลงกันเฟซกันนะ
มึง สวยอยู่
นี่รอดมีพึ่งมันแบบใดเนาะ
แบบนี้ก็ต้องเห็นประหารค่ะ
มันจะจางมอเพ่งดูมีเสื้อแบบน่ารัก
อืม
แบบได้
บ้าว่าเข้าใจดิ
พี่น้องเราไปถ่ายรูปเด่น
นี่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 นะพี่เสื้อมันตาอ่อนด้วยเนาะ
เออใช้ตาให้น่ารักเลิศ
ก็เก็บสุขภาพ
ก็คือจบนะฮะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ